สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก indeem ทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายอนุทินเงินทิพย์นะครับ มีชื่อเล่นชื่อว่าโอ ผมทำอาชีพขับ10ล้อนะทุกคนทำมา10กว่าปีแล้วอาชีพของผมเนี่ยถามว่ารายได้ดีไหมมันก็โอเคนะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยจะเหลือทุกคนทำงาน แล้วผมก็เลยมองหาอาชีพเสริมทุกคน ผมทำอาชีพเสริมมาเยอะมากนะทุกคนแต่มันไม่มีเวลาเยอะทุกคน เวลาเรามันไม่มากขนาดนั้น เราก็เลยมองหาไปเรื่อยๆ จนมาเจอ indeem ทุกคน ผมเจอรู้จักกับ indeem ได้ใน Facebook นะทุกคน ผมรู้จักกับ indeem ใน Facebook แล้วก็ผมสนใจโปรเจกต์นี้มากๆเลย โปรเจกต์ปลดหนี้ สร้างเงินสร้างรายได้หลักล้าน ผมก็เลยอยากรู้ว่าทำยังไง ผมก็เลยเข้าไปในเพจ เมื่อเข้าไปในเพจแล้วเนี่ยทุกคน เขาจะดึงเราเข้ากลุ่มไลน์ใช่ไหมทุกคน แล้วเมื่อเข้าไปในกลุ่มไลน์จะมีพี่ๆในกลุ่มเนี่ย เขาจะส่งคลิปวิดีโอให้เราดู เราก็ดูครับว่า indeem คืออะไร แล้วแผนรายได้จาก indeem ทำยังไง ผมเชื่อว่าทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนงง ผมเองก็งงครับ ผมเข้ามาแล้วเนี่ย งงมากๆเลยว่ามันคืออะไร ผมก็เลยอยากรู้ว่าผมไม่อยากเสียโอกาสนะทุกคน ผมก็เลยดูหลายๆรอบ หลายๆรอบให้ตัวเองพยายามทำความเข้าใจให้ได้อะเมื่อเราเข้าใจแล้วผมเชื่อว่าทุกคนสนใจทุกคนลองดูหลายรอบและทุกคนจะรู้ เมื่อผมเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจสมัคร และถามว่าทำไมถึงอยากจะทำธุรกิจ indeem คือธุรกิจ indeem เนี่ยทุกคนเราอะซื้อของหรือสินค้าใน indeem เนี่ยเราก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วทุกคน เพียงแค่ซื้อสินค้าเพียงแค่ครั้งเดียวอะทุกคน แล้วทุกคนคิดดูมันจะมีอะไรเหรอที่เราซื้อสินค้าแล้วเราสามารถเป็นสมาชิกและสามารถรับรายได้ได้อะทุกคน นี่นะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนนะซื้อของออนไลน์กันทุกอาทิตย์ทุกเดือนอยู่แล้วทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนซื้อของออนไลน์กันบ่อยมาก แต่การซื้อของออนไลน์จากที่อื่นทุกคน เราซื้อไปเราก็เอาของมาใช้ เราซื้อไปเราก็เอาของมาใช้ แต่ indeem ต่างไปทุกคน เราซื้อของ indeem แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดรับรายได้ได้จากการซื้อของเพียงครั้งเดียวเนี่ยถามว่าเราจะรับรายได้ได้ยังไง จากการซื้อของของ indeem เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเป็นสมาชิก พอเราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยถามว่ารายได้เรามาจากไหนรายได้เราก็จะมาจาก การที่มีคนเนี่ยมาซื้อต่อจากเรา มาซื้อของต่อจากเราที่เราแนะนำมาก็ดีทีมงานเราแนะนำมาก็ดี นั่นแหละคือจะเป็นรายได้ของเราซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆผมเลยก็ไม่อยากพลาดโอกาสตรงนี้ไปทุกคน และทุกคน ลองดูทำความเข้าใจคลิปดูและผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไป และสุดท้ายแล้วเข้ามาเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่า ทำได้หรือเปล่าทำยากหรือเปล่ากลัวว่าจะทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวเลยทุกคน มันมีพี่ๆในทีมเนี่ย เขาจะสอนเราทุกอย่างว่าทำแบบไหนอะไรยังไงและสุดท้าย แล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำงานเพียงแค่คนเดียวนะทุกคนเราช่วยกันเป็นทีม เราช่วยกันเป็นทีมไม่ต้องกลัวว่าเราจะเคว้งคว้างเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย พี่ๆทีมงานเขาจะช่วยเราตลอดเวลาเราไม่เข้าใจอะไรก็ถามถามถาม เมื่อเราถามไปแล้วเนี่ย ถามว่าเรา จะต้องไปหาคน มาต่อเราทุกวันทุกเดือนทุกปีหรือเปล่ามันไม่ใช่ทุกคน พี่ๆเขาเนี่ยเมื่อเราเข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยเขาจะช่วยกันเป็นทีมงานนะทุกคน เราไม่ต้องกลัวเลยไม่ว่าเราจะหาคนมาได้พี่ๆเขาจะหาคนมาได้หรือคนที่มาสมัคร แล้วเป็นอาชีพเป็นสมาชิกใต้องค์กรของเราเนี่ย หามาได้ทุกคน มันจะเป็นรายได้ของเราทั้งหมด เพียงแค่เราซื้อสินค้าเพียงครั้งเดียวนะทุกคน พี่ๆเนี่ยอบอุ่นมากๆโค้ช ครูพี่เลี้ยง ทีมงานของเราน่ารักทุกคนเลยทุกคนก็